สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์และการประยุกต์ใช้งานในแลบที่ สาม ในแลบนี้จะทำการทดลองเกี่ยวกับการแสดงผลของ แอล อี ดี สี่ หลอดนะครับ โดยการใช้ฟังก์ชัน Shift นะครับ การที่ทำให้ไฟกระพริบหลายหลอดเลื่อนได้นั้นสามารถทำได้โดยหลายแบบนะครับ ตัวอย่างเช่น การใช้การกำหนดค่าแสดงผลโดยตรงกับสิ่งที่ต้องการ ในส่วนนี้การใช้การกำหนดค่าแสดงผลโดยตรงเนี่ยจะแก้ไขได้ไม่สะดวกนัก เมื่อต้องการให้การแสดงผลที่เปลี่ยนไปและการใช้บรรทัดในการเขียนคำสั่งค่อนข้างมากนะครับ และไม่ค่อยยืดหยุ่นในการจะแก้ไข และอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้คำสั่งเฉพาะการกำหนดค่าแสดงผลกับฟังก์ชันที่ต้องการ การใช้คำสั่งเฉพาะเนี่ยจะเป็นการกำหนดค่าแสดงผลโดยตรง แก้ไขได้สะดวกเมื่อต้องการให้การแสดงผลที่เปลี่ยนไป โดยอยู่ในรูปแบบของฟังก์ชันเดิมนะครับ และการใช้บรรทัดในการเขียนคำสั่งไม่ต่างจากเดิมมากนัก การแก้ไขข้อมูลจะทำได้ง่ายมากนะครับ จากวงจรที่เห็นคือการต่อวงจรเพื่อใช้ในการทดลองใบงานนี้ โดยใช้ทั้งสองรูปแบบของการเขียนโปรแกรมนะครับ ใบงานนี้จะทำการยกตัวอย่างสองชุดคำสั่งคือคำสั่งกำหนดค่าแสดงผลโดยตรง และคำสั่งเฉพาะนะครับ ในส่วนของการใช้การกำหนดค่าแสดงผลโดยตรงก็ตาม flowchart ครับ ก็คือ กำหนดไปเลยว่าจะให้ส่วนไหนเปิดส่วนไหนปิดนะครับ โดยแต่ละฟังก์ชันก็คือกำหนดไปเลยนะครับในตัวในส่วนของ flowchart นะครับ ก็กำหนดขาไปเลยนะครับ ก็ทำตาม step ก็คือมีสี่ step ก็เราทำทั้งสี่ step นะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ก็เขียนตามฟังก์ชันไปเลยว่าจะให้ตัวไหนออกตัวไหนติดนะครับ ก็ทำการกดอัปโหลดได้เลยนะครับ เมื่อทำการอัปโหลดนะครับ ตัวบอร์ดก็จะรับข้อมูลเข้ามา คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะทำการทำงานตามฟังก์ชันที่เรากำหนดไว้นะครับ โดยที่ step ที่วิ่งก็คือขา สิบสาม ขา สิบสอง ขา สิบเอ็ด และขา สิบ นะครับ ในช่วงเวลาที่เราหน่วงไว้นะครับ ในส่วนนี้ และตัวอย่างของใบงานนี้นะครับ เป็นใบงาน สามจุดสอง ก็คือการใช้คำสั่งเฉพาะในการกำหนดค่าแสดงผลนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้ตัวฟังก์ชันสั้นลงนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขในส่วนของ Data แล้วก็ในส่วนของตัวแปรที่ต้องการนะครับ ได้ง่ายขึ้นกว่าในส่วนของ ใบงาน สามจุดหนึ่ง นะครับ โดยการทำงานของโปรแกรมก็อยู่ตาม flowchart นะครับ คือกำหนดขา output ให้เป็นลำดับนะครับ โดยโปรแกรมนี้ก็คือเริ่มเริ่มต้นที่ขา สิบสาม นะครับ แล้วก็ขา สิบสอง ขา สิบเอ็ด และขา สิบ ตามลำดับนะครับ โดยที่ตัวคำสั่งเนี่ยจะทำการนับจากศูนย์นะครับ ขึ้นทีละ หนึ่ง แล้วก็ไม่เกินค่าที่กำหนดไว้คือ ห้า นะครับ โดยนับเสร็จปั๊บก็ทำการกำหนดออกขา output แล้วก็ delay ตามคำสั่งที่จะให้มันค้างไว้ ในส่วนโปรแกรมนี้จะค้างไว้ที่ สองร้อย millisec นะครับ พอ delay เสร็จปั๊บก็ทำการเข้าไปสู่ฟังก์ชันเปรียบเทียบนะครับว่าค่าที่การนับเนี่ยถึงค่าที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ทีนี้ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ด้านขวามือนะครับ เราเราจะกำหนดค่า delay time ไว้ที่ สองร้อย millisec นะครับ แล้วก็กำหนดตัวแปรของ pin นะครับ ว่าออกเป็นลำดับเท่าไหร่ก็คือเริ่มจากขา สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ตามลำดับนะครับ แล้วก็ทำการประกาศตัวแปรในการเขานะครับในการนับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆครับมาดูที่ตัว void loop นะครับก็เราก็ทำการใช้คำสั่ง for นะครับเขาจาก ศูนย์ แล้วก็เขาจนถึงน้อยกว่า สี่ นะครับ แล้วก็เขาพัดพัดก็คือนับขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ในส่วนฟังก์ชันก็ digitalWrite นะครับ ก็กำหนดตามค่าของของการนับไปเลยนะครับ ก็คือให้แสดงเป็น high แล้วก็ delay time ที่ สองร้อย millisec นะครับ แล้วก็ทำการปิด low อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วิ่งไปตามลำดับนะครับ แล้วก็ถ้าทำการเขียนโปรแกรมตามนี้ก็ทำการกดอัปโหลดได้เลยครับ เมื่อกดอัปโหลดแล้วนะครับ ในส่วนนี้บอร์ดเนี่ยทำงานตามฟังก์ชันที่เราทำงานนะครับ โดยในส่วนของฟังก์ชันนี้เราจะหน่วงไว้ที่ สองร้อย millisec มันเลยทำให้การวิ่งนะครับ การเลื่อนเนี่ยจะได้เร็วกว่าตัวของฟังก์ชันนั้นเพื่อให้เห็นว่าการทำงานมีความแตกต่างไหม แต่ว่าในส่วนของฟังก์ชันนั้นทำงานในในรูปแบบเดียวกันนะครับ ถึงตอนสุดท้ายของใบงานแล้วครับ เป็นการทดสอบและการประยุกต์นะครับ ถ้าต้องการให้มีการกระพริบของ แอล อี ดี สี่ หลอด โดยการใช้คำสั่งเฉพาะในการกำหนดค่าแสดงผล โดยให้หลอด แอล อี ดี ติดเลื่อนกลับทางจากตัวอย่างนะครับ หน่วงเวลาที่ สองร้อยห้าสิบ millisec พวกเราลองทำดูนะครับ